ในโลกยุคของการเปลี่ยนแปลง มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกภูมิภาคทั่วโลกต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์แต่ละประเทศต่างมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วิทยาลัยเทคนิคราษีไศล มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษา มีความเก่ง ความฉลาด รอบรู้และทันสมัย เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ในด้านการผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดย นายทวิการ พดุงสรรค์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราษีไศล นายจรูญ โสภี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรและฝ่ายวิชาการ นางสาวเยาวลักษณ์ เชื้อเจ้าทรัพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคราษีไศล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2555 มีชื่อเดิมว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการราษีไศล ต่อมาได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคนิคราษีไศล เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ตั้งอยู่ที่บ้านค้อ เลขที่ 98 หมู่ 3 ตำบลดู่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ 68 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา วิทยาลัยเทคนิคราษีไศล มีวิสัยทัศน์ว่า เป็นสถานศึกษามาตรฐานการอาชีวศึกษาเพื่อชุมชน และมีปรัชญาว่า ยึดมั่นคุณธรรม ก้าวนำความรู้ คู่ภูมิปัญญาวิชาชีพ มีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 42 คน และมีจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น 663 คน ในประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวมทั้งสิ้น 7 แผนกวิชา ได้แก่ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการโรงแรม และแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคราษีไศล มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามวิชาชีพ จากความร่วมมือของผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งร่วมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ตามรูปแบบองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย เส้นทางพิชิตฝันสู่รางวัลแห่งความสำเร็จ วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา ตามนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยถือเป็นภารกิจหลักในการพัฒนาองค์กร เพื่อก้าวสู่มาตรฐานของการจัดคุณภาพสถานศึกษา ทั้งทางด้านการบริหารจัดการและด้านที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จนเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาววิทยาลัยเทคนิคราษีไศลในรอบปีที่ผ่านมา ดังนี้ รางวัลอันทรงเกียรติ นายสิทธิชัยคิดธรรม นักศึกษาระดับปวส แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลได้รับรางวัลนักเรียนนักศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งนายทวีการพดุงสรรค์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราษีไศลและนายจรูญโสภี รองผู้อำนวยการ ได้นำนักเรียนนักศึกษาเข้ารับรางวัลนักเรียนนักศึกษารางวัลพระราชทาน จากพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ในการมอบรางวัลแก่นักเรียนนักศึกษา ในวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลได้รับการคัดเลือกการประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ประจำปี 2567 ประเภทชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดกลุ่มดีเด่น ระดับประเทศ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One รางวัลสถานศึกษาสีขาว วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว จนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 เป็นเครื่องพิสูจน์ความมั่นใจให้กับชุมชน ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานมาศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลแห่งนี้ วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลได้รับโล่และเกียรติบัตรรางวัลชมเชย การประเมินคุณภาพงานลูกเสือเนตรนารีวิสามัญสถานศึกษาขนาดเล็ก การประเมินคุณภาพงานลูกเสือเนตรนารีวิสามัญอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2566 โดยคณะกรรมการพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารีวิสามัญอาชีวศึกษา พสนอ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลระดับ 3 ดาวจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช ผลงานเรื่องตู้กดน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ไฮเซฟตี้ ได้ผ่านการนำเสนอเอกสารเชิงแนวคิด ผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในระดับที่มีคุณภาพ ในกิจกรรมการบ่มเพาะเพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสายอาชีวศึกษา Smart Invention and Innovation ประจำปีงบประมาณ 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเซ็นทาราอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลชมเชยระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานสิ่งแวดล้อม ตู้กดน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ไฮเซฟตี้เวอร์ชัน2 สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2566 และรางวัลชมเชยระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่ 6 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ YouTube สมุนไพรไล่ยุง สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2566 ณ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคราษีไศลได้รับรางวัลชมเชยระดับมาตรฐานเหรียญทอง สถานศึกษาขนาดเล็ก งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 33 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ จังหวัดนครราชสีมา ผลการประกวดสุดยอดนวัตกรรมและเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทที่ 6 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ชื่อผลงานว่า ดินปลูกพืชอินทรีย์จากไมยราบยักษ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ มาตรฐานระดับเหรียญทอง ในการประกวดวงดนตรีสากล ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาค ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 34 ประจำปีการศึกษา 2567 จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านักเรียนนักศึกษาในทุกสาขาวิชา ถูกสร้างให้พร้อมสำหรับสังคมดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด สร้างผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ทำงานร่วมกับสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรม ตามปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ยึดมั่นคุณธรรม ก้าวนำความรู้ คู่ภูมิปัญญาวิชาชีพ